สวัสดีครับผมวันนี้จะทำแกงอ่อมเครื่องในไก่ให้น้องๆนะทุกคน วัตถุดิบก็มีประมาณนี้นะครับใส่ฟักนะถั่วฝักยาว กะหล่ำ อันนี้ก็จะเอาไปปั่นนะทุกคนจะมีพริกนะ หอมแดง กะปิหน่อยนะ ตะไคร้อันนี้จะเอาไปปั่นนะทุกคน นี่ไปปั่น อันนี้ก็มีใบชะพูกับผักชีลาวนะ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เครื่องในไก่นี่ก็หม่อมโซก็ล้างให้อยู่นะครับทุกคน แล้วก็ล้างใส่ตะแกรงเอาไว้นะ ตะไคร้ที่เตรียมเอาไว้เราจะเอาไปปั่นนะทุกคนใครไม่มีบ้านใครไม่มีเครื่องปั่นก็ตำเอาเองนะก็ได้นะครับ พอดีที่ร้านมันมีเครื่องปั่นก็เลยใช้เครื่องปั่นเอามันจะสะดวกกว่านะทุกคน เราใส่น้ำไม่เยอะนะครับน้ำมันท่วมพวก วัตถุดิบก็พอนะครับ ปั่นแล้วก็เทใส่หม้อนะทุกคน น้ำเดือดแล้วเราก็จะเริ่มใส่ใบมะกรูดนะครับทุกคน ใส่ใบมะกรูดนะครับแล้วก็เติมตามมาด้วยตะไคร้นะครับทุกคน แล้วก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปเลยนะครับ ต้องใส่ตอนนั้นเดือดนะทุกคนจะได้ไม่คาวนะครับ คนเน้นหน่อยนะให้มันแตกออกจากกันนะทุกคน ตามมาด้วยผักที่เตรียมมาไว้นะครับ ถั่วฝักยาวกะหล่ำกับฟักนะครับทุกคน กดลงให้มันเข้าที่นะ ปรุงมาด้วยปลาร้านะครับทุกคนใส่ปลาร้าด้วยนะครับ จะได้อร่อยกลมกล่อมนะทุกคน รสดีนะครับทุกคนรสดีครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ ผมปรุงรสประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลานะครับทุกคน คลุกให้เข้ากันนะ ตามมาด้วยข้าวคั่วนะครับทุกคน ใส่ข้าวคั่วไปด้วยนะครับจะได้หอมนะครับทุกคน โอ้เดือดกลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน ทุกอย่างมันสุกหมดแล้วเราก็ใส่ใบไม้ที่เตรียมมาไว้นะทุกคนใบชะพูกับใบชีลาวนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะ กดให้เข้ากันนะถ้าใบไม้สุกก็ได้แล้วนะทุกคน ใบไม้สุกก็เราก็จะปิดไฟเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะคะทุกคน แกงอ่อมเครื่องในไก่นะคะทำไม่ยากทำง่ายๆนะทุกคน แล้วก็ใส่ถ้วยไปเลยนะครับรออะไรเล่า วันนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะคะทุกคน แกงอ่อมเครื่องในไก่นะครับ น่ากินมากเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องกู้บ้านนอกด้วยนะคะทุกคน ลาละครับ